สถานีตำรวจภูธรหนองไผ่ จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอก ฐานุพงศ์แสงซื่อผู้กำกับสภ.หนองไผ่ ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดมวลชนสัมพันธ์ลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์เชิงรุก ให้ความรู้แก่ชุมชน สถานศึกษาเกี่ยวกับข้อกฎหมาย และอันตรายจากการใช้บุหรี่วันนี้ 24 พฤษภาคม 2567 เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ภายใต้การอำนวยการของพันตำรวจเอก ฐานุพงศ์แสงซื่อผู้กำกับสภ.หนองไผ่ พันตำรวจโทวัชชมคำ รองผกกปสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่ พันตำรวจโทพิเชษฐ์ ดารุณิกร สวปสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่ มอบหมายให้พันตำรวจตรีสุชาติบุญมาสวปชสร้อยตำรวจเอกสมานแก้วรูปเราพร้อมชุดชุมชนสัมพันธ์ของสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่ สายตรวจตำบลเพชรละคร ได้ประชาสัมพันธ์เชิงรุก ให้ความรู้แก่ชุมชน สถานศึกษาเกี่ยวกับข้อกฎหมาย และอันตรายจากการใช้บุหรี่ไฟฟ้าตาม 4 มาตรการเข้มปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าตามนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตำรวจณโรงเรียนเพชรละครวิทยาต่อเพชรละครอำเภอหนองไผ่ จวเพชรบูรณ์ ข้อมูลข่าวร้อยตำรวจเอกสมานแก้วรูปสถานีตำรวจภูธรหนองไผ่ ทวัฒน์ศรีทับทิมหัวหน้าศูนย์ข่าว จังหวัดเพชรบูรณ์ รายงาน